วันนี้ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลย ครึ้มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆสามคนที่มาให้กำลังใจป้าเอมนะคะ มันครึ้ม พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสองแล้ว ที่บ้านเราวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดตอน อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ที่นี่เป็นสิบเอ็ดจะกลางคืนแล้ว ที่บ้านเราสิบสองเช้าแล้วนะคะ ใช่ไหม ใช่สิ โอ๊ย เพี้ยนอีกแล้วป้า โอ๊ย ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าป้าก็รอฟังข่าววันที่สิบสอง เพี้ยนอีกแล้ว เพี้ยนอีกแล้ว อืม มันครึ้ม สีน้ำเป็นสีเขียว เหมือนสีน้ำทะเลเลย โอ้ เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ สิบสองกำลังใจ ป้าจะไปดูไข่ห่าน วันนี้ดู อืม โอ๊ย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  ดูช่องของ <chuckles> แม่ของดาราสาวคนหนึ่ง ที่เขาทำบ้านมีสวนปลูกผัก เอ้ย มีสวนปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน เขาเลี้ยงห่านด้วยแล้วเขาก็ทำคลิปกินข้าวเช้า ก็ในจานคือไข่ห่านต้ม เขาบอกว่าห่านเขาตัวเนี้ย ออกไข่เยอะ ไข่ดก แต่ไม่ฟักไข่ ไม่ยอมฟักไข่ เขาก็เอามาต้มกิน สีแดง แล้วเขาต้มสวยๆ เป็น เป็นไข่ยางมะตูม แต่ป้าเอ็มไม่เคยกินไข่ห่าน สมัยที่ป้าเอ็มเป็นเด็กเนี่ย ได้ยินผู้ใหญ่พูด หลายอย่างนะที่ได้ยินผู้ใหญ่พูดน่ะ กิน ถ้าหาก พูดไปไม่รู้จะผิดกฎ YouTube ไหม เราพูดถึงสิ่งที่ว่าเราได้ฟังมาไม่น่าจะผิดนะ อย่างกระต่ายเอยห่านเอย อ๋อ สวัสดีจ้ะหนู ป้าเอ็มไม่ได้ไปเยี่ยมหนูเลย ขอบใจจริงๆที่แวะมา ป้าคิดถึง คิดถึงหนูยังอยากจะยังว่าจะพูดกับนกเลยว่าช่วงเนี้ย น้าไม่ได้ไปเยี่ยมหนูเลย ตอนนี้ที่บ้านเรา หนู วันนี้วันที่สิบสองใช่ไหม ที่บ้านเราตอนนี้ก็ตีห้ากว่า หนูต้องตื่นมาเพื่อที่จะเตรียม อาหารเช้าให้น้องพีที กินก่อนไปโรงเรียนแล้วหนูก็ขับรถไปส่งน้องที่โรงเรียน ป้าจะพาไปดูไข่ห่าน ป้าจะพาไปดูไข่ห่าน โอ้ย <chuckles> ต้นน้ำนมกระทิง อุ้ยดอกหอมหอม หอมจริงๆ มันหอมแล้วเป็น เป็นหอม หอมสว่างสว่าง มัน มันกลิ่นมันคนละแบบกับหอมไกลหมื่นลี้ อันนี้หอม หอมจนฉุน อืม หอมจัง ยังอยู่สี่ฟอง หายไปฟองเดียวตั้งแต่วันนั้น สี่ฟองยังอยู่ ยังอยู่สี่ฟองเหมือนเดิมค่ะ แม่ห่านไม่กลับมาแล้ว